นี่นะครับ ลูกค้านำ Ford Ranger นะครับ เครื่อง สามจุดสอง นะครับ วันนี้มาใส่ชุดโช้ค Old Man Emu นะครับ เป็น Old Man Emu แบบ Full Set นะครับ ล้อเป็นล้อ Lenso Max Brutal นะฮะขอบ สิบเจ็ด นะครับยางเป็น Yokohama จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ เป็นไซส์ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ เป็น จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ดอก แอล ที นะฮะ เป็นดอก จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ดอกใหญ่นะครับ สามารถลุยได้ on road off road ได้ทั้งคู่นะครับ รองรับทุกการใช้งานนะครับ คันนี้ส่วนใหญ่ก็วิ่งค่อนข้างเร็วฮะ ลูกค้าใส่ชุดเก่าเบื่อแล้วขอบ ยี่สิบ ก็เลยคันนี้เป็นลูกค้าแบบลูกค้าประจำนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็นแบบสไตล์อเมริกันนะครับ ขอบ สิบเจ็ด บ้างนะครับนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็เป็นชุดปีกนกใหม่ Old Man Emu นะครับก็ชุดโช้คเป็น Old Man นะครับ Old Man Emu Nitro Charger Sport นะครับ ชุดนี้ก็รองรับทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับ มีปีกนกใหม่นะฮะ ดูหน้าตาปีกนกนะครับ อันนี้ทำมุมองศาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ช่างตั้งศูนย์ง่ายเวลาขับรถแล้วขับไวๆเนี่ยรู้สึกพวงมาลัย control ง่ายนะครับ ไม่ร่อนนะครับที่เป็นชุดล่างด้านหลังนะครับ เป็นชุดโช้ค Old Man Emu Nitro Charger Sport นะครับ ชุดแหนบ Old Man ครับ คันนี้ลูกค้าเป็นคนต่างชาตินะฮะ ลูกค้าก็จะซื้อล้อ ห้า วงยาง ห้า เส้นนะครับ เพื่อทำยางอะไหล่ด้วยนะฮะ นี่คือยางอะไหล่นะ ตอนนี้ก็ช่างกำลังจะทำการเช็คศูนย์นะฮะทำ balance ศูนย์ให้ใหม่นะฮะ ก็ทำ alignment ให้ใหม่ นี่เป็นเครื่องของ Hunter นะฮะ ก็จะมีของเราก็จะไม่ต้องมาจับล้อนะครับ เราจะจับที่ขอบยางเอานะครับ ก็ล้อแพงๆนะครับ ก็จะไม่ชำรุดเสียหายนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราช่าง alignment เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป test รถกันนะครับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ ใส่ชุดขอบ สิบเจ็ด นะครับ ใส่แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรใส่ชุดช่วงล่างอะไร เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมกันครับ นี่นะครับเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Ford Ranger นะครับ สามจุดสอง นะครับ Wildtrak นะครับ ลูกค้ามาใส่ชุดยางใหม่ล้อใหม่นะครับ เป็น Yokohama นะครับ จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ กับล้อ Max Brutal นะครับ แล้วก็ชุดช่วงล่างเนี่ยเป็น Old Man Emu Full Set นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีอะไรกันบ้างรถคันนี้ครับ นี่นะครับก็ไปดูกันที่ล้อก่อนเลยครับผมพระเอกของเรานะครับ เป็นล้อ Lenso นะครับ Max Brutal นะฮะกับยาง สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ Yokohama นะครับ ซึ่งสเปคเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกค้าที่ดูเว็บไซต์ที่ต่างประเทศมานะฮะอยากได้ล้อยางสักขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อยากจะได้ความนิ่มนวลนะฮะอ่าอันนี้ใส่ได้เลยนะครับ กับชุด Old Man Emu Full Set นะครับ ยก สอง นิ้วนะครับยางเป็น Yokohama นะครับไซส์ แปดห้า นะครับ เจ็ดศูนย์ สิบเจ็ด นะครับรุ่น Geolandar จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เอ ที นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะฮะนะครับ หน้าตาดูดีนะฮะ สมบุกสมบันนะครับ เราไปดูชุดช่วงล่างกันครับดูช่วงในดอกยางเป็นแบบนี้นะฮะเราสามารถลุยได้นะครับ ช่วงล่างนะครับ Old Man Emu นะครับ Old Man Emu โช้คพร้อมสปริงนะครับ lift up สองนิ้วนะครับชุดปีกนก Old Man ครับนี่นะครับเป็นแหนบ Old Man นะครับพร้อมกับชุดโช้ค Old Man Emu นะครับยกให้ได้สองคันนี้ลูกค้าแต่งแนว glossy นิดๆนะฮะเอาด้านขาวไว้ด้านในนะครับยางที่เป็นสีขาวนะครับด้านข้างก็ไม่ได้ยื่นนะครับดูดีนะครับก็สนใจอยากแต่งหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะฮะสอบถามมาได้ทาง ไลน์ แอท พี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านให้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ